เวลาเราขึ้นเครื่องบินกัปตันเขาจะบอกเลยมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นคุณเอาไอ้เจ้าที่ครอบตัวเองก่อนนะเพราะถ้าคุณยังดูแลตัวเองไม่ได้คุณจะดูแลคนอื่นต่อได้ยังไงต้องให้ตัวเองพร้อมที่จะไปแบกคนอื่นต่อก่อนเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นตกงานน้ำท่วมโควิดทำยังไงที่เราจะผ่านวิกฤตแบบนี้ไปได้ทุกๆปัญหาเนี่ยครับผมเชื่อว่ามันมีทางออกเสมอเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกับถ้าผมจะเปรียบเทียบเนี่ยครับผมหลงป่าอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราพยายามหาเราหาทางออกมาได้แต่ปัญหาคืออะไรตอนที่เราหลงป่าเนี่ยเราไม่มีอาหารเราไม่มีน้ำเราไม่มีการเตรียมความพร้อมในส่วนนี้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราตายก่อนที่เราจะหาทางออกมาเจอ
นี่คือซีรีส์พิเศษที่ The People และสมาคมนักวางแผนการเงินไทย อยากชวนคุณตั้งคำถามถึงการวางแผนในชีวิตคนเรา ผ่านบันไดการใช้ชีวิตแต่ละขั้น ที่หลายคนเคยพบเจอมาครับ และยังคงความพิเศษเหมือนเดิม เพราะครั้งนี้ The People ก็ได้เชิญนักวางแผนการเงิน CFP มาช่วยกันค้นหาวิธีที่ดีไปพร้อมกันด้วย มาต่อกันเลยกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบันไดขั้นนี้ครับ
เหนื่อยค่ะ พอตำแหน่งมันเยอะขึ้น เราก็ต้อง support หลายเรื่องขึ้นไม่ใช่แค่ชีวิตส่วนตัว
ปวดหัวกับงานที่เราจะต้องทำคนอ่ะไม่เท่าไหร่พนักงานที่ออฟฟิศเราอ่ะมันจะเป็นเด็กที่เป็น gen น่ารักน่ารักเนี่ยเข้าใจง่าย
ปกติจะเป็นคนค่อนข้างแบบ perfectionist นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างต้องแบบ 100% อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บางทีน้องไม่มีค่ารถกลับบ้าน เราก็ต้อง support น้องบ้าง เงินทั้งนั้นเลย ทุกอย่างกลายเป็นเงินหมด
จริงๆเราต้องทำใจอย่างหนึ่งครับว่าทุกคนมีความฝันของตัวเองเราจะรู้สึกว่าทำไมคนนี้ไม่ได้ดั่งใจเอ๊ะทำไมลูกน้องคนนี้ทำงานไม่ได้ดั่งใจเอ๊ะทำไมลูกไม่เป็นดั่งใจเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเราเองด้วยว่าเราก็ไม่ได้ดั่งใจของตัวเองด้วยในบางทีการที่จะเป็นหัวหน้าคนมันไม่ได้จบแค่บอกว่าสั่งให้เขาทำงานอย่างเดียวเราก็อาจจะต้องมีการดูแลมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบเวลาเขาทำอะไรผิดพอเขาอยู่ใต้บังคับบัญชาของเราแปลว่ามีอะไรเกิดขึ้นเราจะต้องกางปีกในการปกป้องดูแลเขาไว้ก่อนเสร็จแล้วหลังบ้านเราค่อยมาสอนเขากันใหม่อีกทีหนึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวเนี่ยครับบางทีเราก็ต้องให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตเจอปัญหาแบบนั้นแบบนี้มันก็เลยมีความรับผิดชอบที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่ผมอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบเราอาจจะเหนื่อยที่ต้องดูแลเขาอาจจะต้องเหนื่อยที่ต้องคอยติดตามงานแต่ในอีกด้านหนึ่งเขาก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเขาก็สามารถทำให้เราทำงานได้มากขึ้น
ตอนที่เราเป็นตัวคนเดียวน่ะกินมื้อสองมื้อก็พอแล้ว แต่พอมีแฟนมีครอบครัวก็กลายเป็นปากท้องแบบ4 5 6 แล้วก็ไหนจะเป็นแบบของฝากค่ามือถือ เยอะไหนจะต้องตามการเมืองตามนู่นตามนี่ เยอะไปหมดเลย
โอ้ผ่อนบ้านดูแลแม่ค่าอาหารแมวค่าหมอแมวด้วย
ค่าเรียนของลูก
ค่าบ้านค่ารถค่าคอนโดค่าน้ำค่าไฟ
ไปโรงพยาบาล ประกันชีวิต การเดินทาง
การวางแผนชีวิตการวางแผนการเงินจริงๆก็คือเรื่องเดียวกันเนี่ยครับเพราะจริงๆนักวางแผนการเงินเราไม่ได้วางแผนเพื่อให้คนมีเงินให้มากที่สุดแต่เราวางแผนเพื่อให้เขามีเงินใช้เป็นเครื่องมือให้เขาบรรลุเป้าหมายแต่เมื่อเราเข้ามาอยู่ในช่วงวัยที่เราบอกว่าความฝันเนี่ยมันไม่ได้มีฝันของเราคนเดียวนะมันมีฝันของผู้ใต้บังคับบัญชาของลูกน้องมันมีฝันของคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นเราต้องแจกแจงให้ชัดเจนเลยครับคนที่เราแบกเขาอยู่เนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตอะไรบ้างเพราะเราอยู่ในยุคที่เราต้องยอมรับจริงๆว่าหลายๆอย่างเลยเราต้องใช้เงินถ้าเรารู้จักกำหนดเป้าหมายในชีวิตเปลี่ยนให้เป็นเป้าหมายทางการเงินแล้วเราค่อยๆมาวางแผนกันเราก็สามารถที่จะเป็นกำลังหลักของครอบครัวได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนครับ
เริ่มหนักบ่าเหมือนกันนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ก็แบกเยอะอยู่ <laughs> มันหนีจากความแบกไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราไม่อยากแบกแต่มันก็ต้องแบกมันแค่เป็นคำสวยๆแต่ยังไงก็ต้องแบกมันเหมือนไม่มี solution <laughs>
แบกเยอะเลยอะตอนนี้หลังหนักมากอะเมื่อก่อนมันคิดว่าอะไรอะไรก็อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอตอนหลังๆมันแบบมันอะไรเพราะเราสำคัญไง ก็โอเคก็ได้วะ
เดอะแบก หนักไหมพี่ว่าหนักนะ แต่ถ้าแบกแล้วมันเขาเรียนจบเขามีอนาคตที่ดีพี่มีความสุข
พอวันหนึ่งเราบอกเราข้ามมา stage เป็นหัวหน้าครอบครัวความเครียดมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกว่าเราไม่ได้แบกตัวเราเองคนเดียวเราต้องแบกคนอื่นๆในครอบครัวอีกเพราะฉะนั้นความเครียดพวกนี้จะหายไปได้ถ้าเรามีการวางแผนล่วงหน้าแต่แผนเนี่ยครับอย่าเป็นแผนที่เราคิดเฉยๆให้เขียนมันออกมาอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเราจะเรียงลำดับความสำคัญได้ถูกต้องในเรื่องลูกสำคัญกว่านะอ๋อวันนี้นะเรื่องงานสำคัญกว่าเราจะรู้แล้วเราจะไม่มีปัญหาเลยถ้าเรามีการวางแผนล่วงหน้าเราไม่ใช่เจ้าชีวิตของทุกคนเราพยายามทำความเข้าใจคนอื่นด้วยถ้าแบบนี้ครับเราก็จะไม่เครียดแต่เราจะเครียดเมื่อไหร่เมื่อเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่เป็นไปอย่างที่เราชี้นิ้วสั่งเขา แต่จริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้บนโลกนี้ ทุกคนก็ต้องรู้นะว่าเราแบกเขาอยู่เนี่ยเราอาจจะเหนื่อยมากบางช่วงช่วยกันลงเดินสักพักหนึ่งได้ไหม
แบ่งก้อนนี้ของส่วนตัวก้อนนี้ของส่วนรวมมันก็จะมีความชัดเจนเยอะขึ้นจะต้องแบ่งขีดให้มันชัดเจนว่านี่ของส่วนรวมนะห้ามหยิบมาใช้ถึงแม้ว่าเราจะอยากกินแค่ไหนเราก็หยิบไม่ได้
พี่จะวางแผนเงินเป็น3ส่วน คือ 1 เงินเก็บคือเก็บเลย 1 ส่วน ค่าใช้จ่าย 1 ส่วน แล้วก็เงินที่ใช้ชีวิตประจำวัน 1 ส่วน
จะหักเงินเก็บก่อน เอาเข้าบัญชีเงินเก็บก่อน ส่วนที่เหลือก็มา manage อีกทีนึง มาบริหารอีกทีนึงว่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นค่าใช้จ่ายประจำเดือนจริงๆอะค่ะ
อยากรู้ว่าเราจะ balance แต่ละอย่างเนี่ยให้มันง่ายยังไงพอรู้สึกว่าทุกวันนี้อะไรก็จำเป็นไปหมด
อยากให้คุณรู้ว่าหน้าที่ที่คุณทำอยู่เนี่ยครับมันเป็นหน้าที่ที่มันทรงเกียรติมากเลยผมคิดว่าถ้าคุณทำได้สำเร็จเนี่ยครับมันคือความภาคภูมิใจอย่างยิ่งในชีวิตของเราเพราะเรากำลังที่จะทำให้ความฝันของทุกๆคนเนี่ยครับเป็นความจริงขึ้นมาที่เราแบกเขาอยู่เรากำลังทำให้ชีวิตของทุกๆคนที่อยู่ในวงกลมของเราเนี่ยครับดีขึ้นถ้าคุณวางแผนดีๆคุณจะรู้เลยว่าอันนี้ครับคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อย่าไปคิดว่าโอ้โหมันเป็นภาระที่หนักมาแต่แน่นอนครับของทุกอย่างไม่มีของฟรีบนโลกคุณอยากได้ความอบอุ่นในครอบครัวคุณอยากจะได้ความสุขเวลาคุณเปิดประตูบ้านแล้วคุณตะโกนบอกทุกคนในบ้านว่าฉันกลับมาแล้วนะหรือคุณมีลูกน้องที่บอกเอ๊ะดีใจจังเลยหัวหน้ามาแล้วมีปัญหาแก้ไขให้หน่อยความสุขพวกนี้ครับมันก็ต้องแลกครับมันแลกด้วยการวางแผนล่วงหน้าการวางแผนชีวิตแน่นอนครับชีวิตมันต้องใช้เงินหาเป้าหมายในชีวิตให้เจอครับเป้าหมายบางเป้าหมายปรับเปลี่ยนให้เป็นเป้าหมายทางการเงินแล้วลองวางแผนดูครับว่าเอ๊ะเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการบรรลุเป้าหมายเหล่านี้เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะต้องพัฒนาทักษะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นแต่บางครั้งเนี่ยครับการพัฒนาทักษะทางการเงินของตัวเอง1เราอาจจะไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องที่2เราไม่มีเวลาอันที่3เราไม่มีประสบการณ์การที่เราจะหาตัวช่วยหรือหาใครสักคนหนึ่งมาให้คำแนะนำของเราอันนั้นก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับเราแต่สิ่งที่สำคัญก็อยากให้ทุกคนรู้สึกด้วยว่าเงินไม่ใช่พระเจ้าแต่อยากจะฝากว่าแต่ลูกพระเจ้าอย่างเราทุกคนก็ต้องใช้เงินด้วยนะครับ
โอ้โห บอกเลยครับว่าใครกำลังที่อยู่ในบันไดขั้นนี้เนี่ย ต้องบอกว่าคุณคือ เดอะแบก จริงๆครับ แต่ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และน่าภาคภูมิใจมากๆ ถ้าคุณผ่านมันไปได้นะครับ ตอนต่อไปเราจะเดินทางกันไปต่อในจุดที่ท้าทายสูงสุดของการวางแผนชีวิตและการเงิน ตอนหน้าห้ามพลาดครับ